สวัสดีครับ สวัสดีพบกับช่องห้วยทอยกุสุมาลย์อีกแล้วนะครับผม อันนี้ คือก้าที่เราเพาะไว้นะครับ ที่จะเตรียมใส่ก้าถาดนะครับพ่อแม่พี่น้อง เริ่มโตแล้วนะครับ นี่เริ่มงอกเริ่มโตแล้ว ไม่ใช่หญ้านะครับ นี่คือข้าวนะครับ นู่นฮะเริ่มเขียวแล้วพี่น้อง เพาะไปแล้วพี่น้องฝึกทำครับ ยังไม่เก่งเลย ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ฝึกเอาปีหน้าเพื่อละจึงเฮ็ดกระคักเลยปีหน้านี่ ที่จะเตรียมไว้ใส่นั่นใส่เครื่องดำนาที่เราทำนะครับ นี่ครับมีที่เกิดบ้างไม่เกิดบ้างครับ ผมก็หัดทำไปเรื่อยๆครับ นี่ เกิดบ้างไม่เกิดบ้าง นี่คือ กับหนูนะครับ เราใส่ไม่ใช่ใส่หนูนะครับ เราใส่กันพวกนก บางทีก็มีไก่ครับเข้า ใส่ไว้ กันไว้ครับ มาดูฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็โตแล้วครับ นี่ เริ่มเขียวเริ่มโตเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเวิ้ง ไม่เกิด เยอะเลย นี่ ฝึกทำนะครับ เพื่อจะเอาไปทดลองดำลองดูนะครับ รอให้มันโตก่อนนะครับ ผมก็จะทำแบบนี้แหละพี่น้อง ข้างล่างนั่นก็คือกระสอบปุ๋ยนะครับ ใส่ นี่นะครับ นี่ นี่กระสอบนะครับ ลองแล้วเอาดินใส่นะครับ แล้วก็เอาข้าวใส่นี่ ข้าวก็เริ่มจะงอกแล้วขึ้นแล้ว บางอันก็ขึ้น บางอันก็ไม่ขึ้นกำลังขึ้นก็มีนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ฝึกนำทำนะครับ เห็นเพื่อนบ้านเขาทำทำดีสบายดำสบายผมก็เลยทำครับ ใช้เครื่องดำนานะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับพี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องห้วยทอยกุสุมาลย์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ